ไม่อยากเอ่ยชื่อ
เฮ้ยทำไมอ่ะ
ไอ้ขับ CRV
อะไรเลดเบียร์อะไรสักอย่างนะ
เลดบอย
เลดบอยอะฮะ
ไปพูดทรยศ
ดูยังไงพี่
กูคบไม่ได้
เออคนเนี้ยเหรอ
รู้จักวันแรกเรียกพี่
แรกๆเลยนะ
วันแรกๆเรียกกูพี่
เรียกพี่โก้ครับพี่โก้ครับ
วันที่สองเรียกเฮีย
เฮียครับเฮียครับ
เดี๋ยวนี้
เรียกอะไร
ไอ้เฮีย
เออไอ้เฮียเบียร์เลยเหรอ
ไม่ใช่กู
มีอะไรฝากถึงพี่โก้ไหมพี่
ไอ้เฮียโก้นี่แหละ
อ๋อ
จะเรียกใคร
โทษที นะตรงนี้สวยมากพี่
สวยสวย NSX
สวยมากครับ
ตัวนี้เป็น EG นะฮะแล้วก็แปลงมาเป็น
นี่ครับบูธของ
อ๋อเหรอฮะ
NSX ใช่ครับ
พี่เลดบอยนะครับ
เป็น 3 ดอ 4 ดอด้วยเหรอ
ใช่ใช่ใช่
มากับ
อ๋อ
นี่ชุดแต่งญี่ปุ่นยังมีไม่กี่คันนะ
CRV ครับที่มีเต็นท์อยู่ข้างบนนะครับคันนี้ ก็
Liberty Walk
ติดตามกันได้ในช่องของ Red Boy นะครับ ก็มี story การทำผงทำ
แม่งหลอก
อย่าสิ
สีนะครับทำเต็นท์ด้วยนะฮะ
แม่งรู้มาก
รู้สิพี่ถ้าพี่เปิดได้ทุกคนก็เปิดได้เหมือนกันแหละผมคันนี้สวยมากพี่ก็พอรู้ประวัติคันนี้ไหมครับ
สวยมาก
ประวัติคันนี้ไม่รู้คันเขาไม่เก็บเป็นความลับเลยนะทาง
เต็นท์โคตรเฟี้ยว เต็นท์เนี่ยมันแบบเต็นท์ขนาดเล็กหน่อยนะ
Infinite อ่ะ
แล้วผมไม่เคยเห็นออกสื่ออะไรเลยนะ
แล้วคือแบบนอนได้ประมาณ 2คน
ไม่เคย
ครับเป็นครั้งแรกครับ
เฮ้ย Infinite ขอกุญแจ
นะครับ
NSX กันเลย
นี่สวยมากสวยมากสวยมาก
มีป่ะ Infinite Media มีกุญแจ
แล้วดู
NSX ไหม
fitment ด้านข้างครับเพื่อน
ดีไหมฮะ
ขอกุญแจหน่อยกุญแจหน่อย
ๆสวยไหมโคตรสวยเลยนะ
อ่า
ขอกุญแจหน่อย
นี่ครับนี่เมื่อกี้พี่โก้เขาเป็น
ขับแม่งเลยดีกว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พิธีกรพูดอยู่ตอนแถวนู้นนะฮะ
ใจเย็นสิ
มันไม่ได้มีใครทำได้เท่าเราหรอก
มันมากมันมากงานนี้นะครับผม
เอาจริงเหรอ
เดี๋ยวสตาร์ทยกรถขึ้นขับแม่งเลย
เอาซะละ
เนี่ยวนอยู่